ช่วงบ่าย4โมงเย็นบริเวณหน้าเซเว่นห้างโรบินสันจันทบุรีค่ะ เจ๊หญิงและลูกสาวน้องฟ้าก็จะช่วยกันย่างหัวหมูย่างนะคะ ไส้หมูย่าง คอหมูย่าง แล้วก็ลิ้นหมูย่างค่ะ ซึ่งเป็นสูตรหมักเฉพาะที่เจ๊หญิงได้เรียนรู้มา พร้อมด้วยการย่างที่จะต้องมีจังหวะย่างที่ดี ให้สุกเสมอกันค่ะ ที่สำคัญก็จะเป็นการช่วยรีดน้ำมันในการย่างนะคะ ออกมาได้เป็นอย่างดีอีกด้วย รสชาติก็นุ่มนะคะแล้วก็ความนุ่มนวลหอมของสูตรหมักที่เน้นกระเทียมพริกไทย การหมักที่ใช้เวลานานค่ะ รวมถึงการเตรียมไฟในการย่างที่จะต้องย่างพลิกกลับไปกลับมาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้เกิดความไหม้นะคะ ทำให้มีความสุกถึงข้างใน แล้วก็กรอบด้านนอกนิดๆอีกด้วย การย่างที่มีควันน้อยก็ไม่ทำให้หมูเนี่ยนะคะเสียรสชาติ ลูกค้าสามารถเลือกรับประทานได้หลากหลายรูปแบบค่ะ ต้องการแบบไหนเจ๊หญิงก็จะจัดการหั่นให้นะคะ แล้วก็จะแถมผักรวมถึงน้ำจิ้มที่มีสูตรเฉพาะของตนค่ะ ด้วยการกินคู่กับข้าวเหนียวอร่อยทีเดียวเพียงถุงละ10 บาทเท่านั้นนะคะ
ที่ร้านนี่ก็จะขายไส้ย่าง หน้ากากย่าง แล้วก็คอหมูย่าง มีลิ้น มีหู มีหาง แล้วก็เป็นไส้อ่อน
ค่ะทำไมพี่หญิง
ใช่ค่ะแล้วก็มีแก้มหมู
อืมแก้มหมูด้วย
ก็คือไปเห็นเจ้าของต้นตำรับอะค่ะเขาเป็นคนอีสาน
ค่ะ อืม
แล้วก็ปกติทำงานเทศบาล แล้วก็ขี่รถผ่านทุกวัน
ค่ะ
ก็จะชอบกินไส้ย่างเขาก็จะซื้อไส้ย่างทุกเย็นทุกเย็น
อือฮึ
แล้วทีเนี้ย คนมันเยอะ
ค่ะ
เราก็เลยมีไอเดียว่าเราแบบ อยากออกมาค้าขาย เพราะว่าเรา
อืม
ทำงานประจำรายได้มันไม่พอกับรายจ่าย
ค่ะ
และอีกอย่างลูกสาวก็เรียนมหาลัย
ค่ะ
ลูกชายคนเล็กก็เรียนเทคนิค
เราก็เลยเปลี่ยนมาลองขายแบบนี้ดูบ้าง
ก็เลย ก็เลยเปลี่ยนก็เลยลองเปลี่ยนดู
อืม ค่ะ
เปลี่ยนอาชีพดูเผื่อมันแบบมันจะดีขึ้นเพราะว่าเรามีภาระ
ดีขึ้น
มีหนี้สินที่ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย
ไว้หรือยังไง
ราคาคิดว่าน่าจะไม่สูงนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ไปศึกษาที่
อืม
ตลาด ก็คือมันจะเขาแม่ค้าเนี่ยเขาจะขายขีดละ50
ดู
บาท
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วหญิงก็ซื้อกินไม่ไหว
แต่ที่นี่ไม่ได้ขายเป็นขีด
ไม่ค่ะขายยกชิ้นเลยใช
ยกชิ้นเลยอาเริ่มจากไส้ก่อนพี่หญิงคิดเท่าไรยังไงคะ
่ใช่ ไส้ก็เส้นละ10 บาท
ค่ะ
ค่ะ
หน้ากากเหรอ
หน้ากากก็ชิ้นละ35 บาท
อืม
ค่ะแล้วก็ลิ้นชิ้นละ50
ลิ้น อืม
แต่ถ้ามันใหญ่มากๆจริงๆแล้วก็ต้นทุนมันมา
ค่ะ ค่ะ
สูงก็อาจจะเป็น55หรือ60แต่ส่วนมากจะ50
อ๋อ
บาทตายตัว
แล้วก็หัวหมูหูหมู
แล้วก็ส่วนหู
อืม
หูนี่ก็ชิ้นละ70
เพราะว่าต้องค่อนข้างสูงนิดหนึ่ง
ก็คือเอาจริงๆเนี่ยหูเนี่ยเราซื้อเป็นอะไหล่มา
อืม
สัก5ชิ้นเนี่ยเราจะได้กำไรประมาณ2ชิ้น
อืมแล้วก็ยังมีหาง
เราเก็บทุน3ชิ้นกำไร2ชิ้น
อืม อ๋อเป็นแบบนั้นช่วยกันไปอันนี้ล่ะคะหาง
จะเป็นแบบนั้น ค่ะใช่ ส่วนหางนี่ก็จะขายชิ้นละ70ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันใหญ่เกิน เราคำนวณแล้วว่าเอ้ยเราซื้อมาขนาดนี้เราจะพอมีกำไรเท่าไหร่ ก็อาจจะเป็น80ใหญ่ก็80
ค่ะแล้วก็อย่างนี้ก็ทานได้ทุกเพศทุกวัยก็คือ
อะไรอย่างเงี้ย ได้หมด
อันนี้คือคอหมู
บางทีก็มีแก้มหมูที่เลาะออกมาจากด้านในเขาอะไรเงี้ย
อา
แล้วก็เป็นเนื้อใต้ลิ้นชิ้นเล็กเราก็ขายแค่10 บาท
อย่างนี้นะคะถ้าเป็นคอหมูปกติ
คอหมูมันมีหลายราคาค่ะ
ถ้าคอหมู
หลายขนาดก็มีตั้งแต่
อืม
40 50 60 70 80 เต็มที่
ก็เต็มที่ก็ได้เลยทุกขนาดนี้ด้วย
ใช่ ใช่ก็ได้ประมาณนั้น
เรามาขายอย่างงี้การตอบรับลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากค่ะ มีลูกค้าประจำเรื่อยๆ คือ 6 เดือนที่ผ่านมาก็โอเคอยู่อะค่ะ ก็ได้
สนใจอาหารช่วงมื้อบ่ายๆเย็นๆค่ะ ต้องแวะมาเลือกกันได้ที่นี่ ราคาเจ๊หนิงก็จะลดให้นะคะสำหรับลูกค้าที่เลือกซื้อเพียง 10 บาทก็สามารถเลือกซื้อได้ค่ะ โดยมีรูปแบบของส่วนต่างๆให้คุณได้เลือก ความสุขมากสุขน้อยยังไงก็แจ้งเจ๊หญิงได้เลยนะคะ คอหมูย่างแบบนี้ความหอมนุ่ม รวมถึงเครื่องในต่างๆ คุณสามารถมาเลือกรับประทานได้ที่ร้านเจ๊หญิงคอหมูย่างค่ะ แล้วก็ตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าเซเว่นโรบินสันจันทบุรี เปิดบริการตั้งแต่บ่าย 4 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ ต้นตำรับความหอมกรอบอร่อยของหัวหมูย่าง โทร 082 200 8824 ค่ะ